ปราณมรณะ รูปแบบที่หนึ่งโลหิตหลั่งไหลหัวใจหลั่งเลือด เฮ้ยหาห้องเจอเร็วจัง ทีมเก่าหรือทีมใหม่เนี่ย จริงๆอยากเจอทีมเก่านะอยากทำตัวมีประโยชน์เพื่อขอโทษเขาโอ้โหทีมใหม่มีคนจีนด้วยจีนใช่ไหมนะจีนหรือญี่ปุ่นลิงส์กับ สวนใน <laughs> คนไทยใช่ไหมเนี่ย คุณสวนใน ready โอเค เย่เย่เย่ ตอนนี้มี3คน ใช่ไหม โอเคเมื่อกี้เราจะไม่พลาดอีกนะ waiting for team ต้องรอทีมเหรอถึงจะกดเลือกได้ แล้วโดดกันทำไม ส่วนใหญ่ใช้ปืนนะเราใช้มีดดีกว่า เอาแต่ว่ารู้สึกว่าปืนที่เป็นอาวุธแบบว่าที่อยู่ช่อง2มันยิงได้จำกัดหรือเปล่าวะ ถ้าจำไม่ผิดมันยิงได้จำกัดนะ ก็น่าสนใจอยู่นะ เปิดได้ยังเอามีกล่องนี้ด้วยมี โชกุน มี M1A กับ Uzi ผมว่าผมถนัดไรเฟิลมากกว่า โอ้ปืนรอดอ แต่ไม่ใช่นะคนละรุ่น รอดอมันต้อง M1 กาแลนนะ เป็นสปีชีส์เดียวกัน พร้อมพร้อมพร้อม อ้าววืดเปิดมาก็วืดเลยแล้วปืนหนักชิบหาย เราต้องใช้ความรู้ความสามารถจากการเรียนรอดอมานะครับผม ถึงแม้ผมจะเรียนไม่จบก็ตาม คำอ้าววืดไปอีกหนึ่ง นี่ยิงระยะไกลเล่นเป็น sniper เลยกูนี่เป็นไงล่ะ เดี๋ยวเราสับเอาดาบนิจิลินของเรามา ปราณมรณะปราณมรณะ เป็นไงล่ะปราณมรณะ คำ โอ้สุดยอดโอเคเริ่มไปละเริ่มไปละกระสุนเก็บไว้ อะไร อุ้ยโอ้โหสุดยอดเป็นไงเจอทักษะรอดอกู โอ้ มันมาหากูแล้ว ใช่ไหมโอเคมันไปที่อื่นนะ เดี๋ยวเราเล็ง นำเลยเพื่อนอาวุธระยะไกลนำไปเลย โอ้ยเลือดเรายังลดไม่เยอะเลยไอ้ลูกเกลี้ยงลูกเกลี้ยง ไอ้ลูกเกลี้ยงกับ Molotov เอาอะไรดีวะเอา Molotov ดีกว่า โอ้อะไรอะไรอะไรเข้ามาไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย สอยตูด rifle ammo นี่ไงเอาอีกเต็มละ ในกล่องนี้คือ holo sight อ๋อติดกล้องเหรออ้าวเพิ่มความโหด นี่คือ bandage อ๋อเรามี medkit อยู่แล้ว เข้ามาเลย ตอนนี้เป็นงานแล้วโอ้โห โอ้ยวิ่งมาใส่ทำไมโอ้แล้วทีนี้แล้วแม่นเหลือเกิน โอ้กำลังง้างเอาเฮ้ยระวังไอ้ตัวนั้นระเบิดนะ ปิวไปไหนแล้ว Let's go ระวังนกระวังนกระวังนก Careful the bird โอ้ ไอ้แขน ทำไมวิ่งไม่ได้ ติดอะไรติดโขดหิน God damn it โอเค โอ้ย ย่อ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 โอ้ยมันวิ่งทำไม มือใหม่แงเลย กลับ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  โอ้ my god ระวังหลังให้ โอเค หลังไม่มีหลังไม่มีโอ้ สร้างคอนเทนต์ให้กูจังเลย เจอปานมรณะ ต้องควบคุมการหายใจ โอ้ไม่ต้องมา sorry เลย ย่อสิเว้ยย่อ control นะ control นี่กูเปิดไมค์อยู่หรือเปล่าเนี่ย ทำไมรู้สึกเหมือนตัวเองเปิดไมค์อยู่ตลอดเลย มัน ง้างแขนแต่ทำไมเราได้ damage แล้ววะ เสียงอะไรวะเนี่ย ใช่ไอ้สไปเดอร์แมนปะ อ่ะ โอเคโอเค โอเค เฮ้ยมีอะไรในนั้นอะ สปาร์ต้ากับอ้าว บ้าเอ้ยไอ้สวนในเฮ้ยสไปเดอร์แมนด้านหลัง โอ้แล้ว เอากระสุนเราจะหมดนะ ต้องใช้ปราณมรณะ รูปแบบที่หนึ่งโลหิตหลั่งไหลหัวใจหลั่งเลือด ตัดขา เต็ดตัดขา แฮบ แฮโอ้โห โอ้ยแขนไปละดีไม่สนใจเราผมสองละไอ้สวนในใช่ไหมเมื่อกี้ทำหอด เรียกหอดมาสไปเดอร์แมนนี่แน่อะไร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 ไป โอ้โหล้มสามเรียบร้อย กด X to give up มันมีความหวังไหมเนี่ยเหลือไอ้ลิงก์คนเดียวโอเคลุกขึ้นละลุกขึ้นละลุกขึ้นละ โอเค
I've got you. Let's go, Mom.
Let's go mom แม่ครับวะ โอเค โอเค สถานการณ์ คงที่ เห็นเพื่อนชุ่มเลือดนี่นึกว่าผีนะเนี่ยถ้าไม่สังเกตดีๆแบบ มีแสงมีตามีแสงที่ตาหรือเปล่า เผลอยิงไปแล้วนะ โอ้มาเข้าหัวกูอีกแล้ว เมื่อกี้ยิงใครวะ โอเคข้างหลังไม่มีครับไปได้ไปได้ อ้าว ใครวะ Stinger อ๋อไอเนี่ยเหรอ Stinger โอ้ สายกามิกาเซ่นี่วะ วิ่งมาฆ่าตัวตาย จังหวะนี้ครับความเห็นแก่ตัวล้วนๆมา
After a lifetime of hard knocks,
กดใช้ยังไงเนี่ยโอเค
just a scratch.
Patch yourself up.
ถ้าเราฮิวแปลว่าเราต้องเป็น ตัวหลักให้เพื่อนแล้วนะเนี่ยเพราะเราเลือดเยอะคนอื่นเลือดน้อยมาก โอเคเดี๋ยวนำให้เดี๋ยวนำให้ เออ เออเออเออ มีเลือดแล้วดีดมีเลือดแล้วดีดเออเออ ดาบนี่จิลิน ใครอ่ะอ๋อเพื่อนเพื่อนเพื่อน โอเค ลูกผักมันเอาไว้เอาถังน้ำมันมาตีไม่ได้เหมือน Left 4 Dead ว่ะเสียดายจัง เออ เอออะไรอะเข้าเป้าไปเลย เดี๋ยว Molotov แจม
Make sure you don't frighten them.
headshot อ๋อ headshot อ๋ออะไรอะไรอะไร อะไร เออ ค่อยๆเคลียร์ โอ้มันยากกว่า Left 4 Dead มากเลยนะระวังนกระวังนก โอเค
You did pass basic training.
ถ้าเราปาถังน้ำมันไปแล้วยิงให้ไฟไหม้นกได้ไหมวะ รู้สึกว่าปา Molotov ใส่แล้วมันจะเผานกได้ อือ อืออืออือ อือโอเค โอเค เฮ้ยสไปเดอร์แมน คราวที่แล้วมันฆ่าเรา เออ
You know.
คุ้มกันให้เพื่อนฮิวฮิวฮิวไป
Myself up.
ฮิวกันไปเออ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกมาออกมา อันนะ อีกนัดหนึ่ง โอเค นี่อะไรเนี่ย แมว
Nothing hurts worse than a broken heart.
อ๋อฮิว <coughs> โอเค
Watch where you're firing!
ชื่นใจ โอ้แขนแขน Loser เออ เดี๋ยววิ่งมาตัดหน้าปืนกันนะโว้ย โอเค ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว headshot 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 โอ้ ยิงสิวยิงสิว เออโอเค ไอ้จ้าไอ้จ้า บางทีก็ต้องดูก่อนนะว่าเพื่อนหรือผีเหมือนกันเลยกันโอ้ยแขนมาอีกแล้ว เออ สับเปลี่ยนอาวุธช้าจังวะ เอ้ยเอามันยังไม่ตาย
We're gonna be fish in a barrel if we don't get over this soon.
โอเคไม่เป็นไรเจ็บเบาอยู่เจ็บเบาอยู่ เอาโอ้ไอ้เอ้ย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 เพื่อนล้ม โอเคกลับก่อนกลับก่อน เมื่อกี้ถังน้ำมันไหน
Well,
Hold on here.
thanks, hon.
I've got you.
โอเคเราวางไว้นี่
There must be a way through.
โอเคพร้อมครับ เอาเลยไหมเอาเลยไหม ไอ้ลิงส์นี่เลือดเต็ม เยอะสุดละ เรามีโมโลตอฟนะฮะแล้วเราก็มีกับดักถังน้ำมันตรงนี้ โอเค มาเลย
Well, what do you know?
โอเคเพื่อนเขามีแผนนะฮะโอ้โดดลงมาเจอพอดีโอ้มี machine gun ด้วย ถังน้ำมันถังน้ำมัน โอ้ เดี๋ยว โอเค เราต้องคุ้มกันเพื่อนที่ยิง machine gun นะ minigun นะ นิจิลิน ปานมรณะ โอ้แขน แขนแขนแขน ระวังเพื่อนระวัง โอ้เยอะมาก
Hold on a second. Not too bad.
โมโลตอฟ โดนใครไม่โดนใครเลย ลูกซองใครเนี่ยลูกซองเพื่อนเอ้ยมาจากไหน เอา
Watch yourself.
เอ้ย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  อ๋อใครไปตีหอด ล้ม อียา ตัดขา
Thanks, Hop.
เอ้ยไปเดอร์แมนไปเดอร์แมนอ๋อโอ้ย โอ้ย ล้มอีกแล้ว
Don't worry, I've got you.
Why me Why ข้างหลังข้างหลัง ดาบนิจิลินนี่ มีตัวติดอยู่ในกำแพงด้วย โอเค ฟันทะลุกำแพงนะ เดี๋ยวอย่าไปวิ่งตัดหน้าปืนเพื่อน โอเค น่าจะ ไม่มีละ ฮึบฮึบฮึบ
Need that.
โอเค
Right between the eyes.
แต่ว่าอาวุธเราเหลือกระสุน20 นัดเองนะเนี่ย น้อยมากเลย เอ้ย หรือว่าจะวิ่งตัดหน้าปืนเราอีกแล้ว
You see that? Something in the water.
มีบางอย่างอยู่ในน้ำเขาบอกงั้น เอ้าอันนี้มันน้ำเหรอเนี่ยนึกว่าพื้นโอ้ย รอด้วยเพื่อนอึชะ
Oh, hey! What did I ever do to you?
ระวังระวังระวังเพื่อนระวัง ตัวทีที่วิ่งตัด อันนี้อารามดอใช่ไหม
You need this.
อันนี้ปืน อ้าวเรียบร้อย เราเอาดาบนิจิลินเหมือนเดิมดีกว่า ไม่มีอะไรเลย ตัง เอาหอดไม่มาเหรอ เอาดังแต่หอดไม่มา โอเคโชคดีไปไรเฟิลโอเค อยากเก็บสิ เอาทำไมอ่ะ ไม่เก็บไม่ได้
I'll take this.
เต็มเหรอไหนอ่ะ sniper ไรเฟิลอ๋อไรเฟิลเต็มแล้วโอ้เต็มแล้วเหรอเต็มตั้งแต่เมื่อไหร่ โอเคอันนี้ sniper
Damn, that feels good.
โอ้เย่ วู้เจ๋งว่ะ มันยากกว่า Left 4 Dead นะแต่ว่ารู้สึกว่าตัว Left 4 Dead มันมีความ เวอร์วังบางอย่างที่แบบว่าเหมือนเราเป็นอมตะ ระดับหนึ่งเลยอ่ะ แต่ว่าเกมนี้มันค่อนข้างที่จะเฮ้ยต้อง save ชีวิตต้อง save เพื่อนไว้ต้องแบ่งหน้าที่กันดีๆผมว่าเป็นการพัฒนาจาก Left 4 Dead ที่ดีมาก